เอานะครับผมสวัสดีคนด้วยนะตอนนี้กับ Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดเก้า อีกแล้วนะครับผม ซึ่งใน part นี้นะฮะผมกะว่าผมจะมา อ่าเรื่องขอเอาตรงนี้ออกก่อน ตอนนั้นมีซอมบี้บุกบ้านนะครับผม แล้วตอนนั้นผมไม่มีอาวุธผมก็เลยว่าต้องเอาของอุด ในตรงนี้นะครับผม ซึ่งผมคิดว่าผมจะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวหาวัวนะครับผม เรียบๆรีบๆหาวัวให้จบๆไปแล้วน้องนี่ครับ ส่วนตรงนี้ก็อ่าเป็นพวก game rule นะผมว่า keep inventory ไว้ ผมก็เอาออกนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นผมแบบหลงทางกลับบ้านนะฮะ แล้วคือผมหาทางกลับบ้านไม่เจอผมหลงใน Nether นะครับผมผมเลยจะไปต้องใส่ game rule แล้วก็เอา game rule ออก นะครับ โอเคฮะ สิ่งต่อไปที่ผมจะทำก็คือผมกะว่าผมจะรีบๆหา เจ้าฟางนะครับผมซึ่ง ผมมี bone meal อยู่ เดี๋ยวผมจะเอา bone meal ไอ้ bone bone meal เอ้ย bone meal นะครับผม รีบๆเอา bone meal ใส่ใส่ไปเลยครับผมเพราะว่าสิ่งที่ผมต้องการตอนนี้คือ ผมต้องการแค่ อ่าฟางนะครับ มันคือฟางหรือเปล่าอันนี้ผม ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเลยนะครับผมแต่ผมคิดว่ามันน่าจะมันน่าจะเป็นฟางนะฮะ โตแล้วโอเคครับผม ซึ่ง ปึ๊บ เดี๋ยวผมต้องทำรั้วเพิ่มใช่ไหม ไปทำกล่องเพิ่มด้วย นะฮะด้วยเพราะว่า กล่องผมมันเต็มแล้วนะครับ ปึ๊บ เราทำตรงนี้ โอเคแล้วผมก็เอาของใส่เข้าไปปึ๊บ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  โอเคครับผม เอานี้มาเอานี้มาเอาอันนี้มา เอาอันนี้มาหน่อยเอาวีดมา โอเคฮะแล้วเราจะเอาเจ้าสิ่งนี้ อ่า แป๊บหนึ่งมีไม้เหลือนี่ไงไม้ นะครับผม ซึ่งผมจะทำ อ่าแป๊บหนึ่ง ผมทำอย่างนี้ดีกว่า นะฮะ โอเค ให้เป็นรั้ว นะผม แล้วเราจะเป็นที่ต้องมีรั้ว fence gate ด้วยนะครับ fence gate มันทำไงนะ เรา fence gate ผมจะไม่ผิดนะอย่างนี้ป่ะโอเคใช่ครับผม โอเคฮะซึ่ง วันนี้ผมจะไป จับพวกวัวอะไรพวกนี้นะ มันก็อยู่คงอยู่แถวๆนี้นะเดี๋ยวผมขอลองไป สำรวจหาวัวอะไรพวกนี้ก่อนนะครับผม ซึ่งฟาร์มที่ผมกำลังจะทำไว้ผมทำไว้ตรงนี้ดีกว่า นะครับ เผื่อนี่ไง monster นะฮะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องเป็นม็อบดิไม่ใช่ monster monster เกิดนี่มันช่วยเล่นไม่ได้จริง โอเค เอาขนาดเท่าไหร่ก็เท่านี้ก็ได้ นะครับผม ตอนนี้เรามีบล็อกแบบว่า limit อยู่พอสมควรนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่พอเราก็ไปตัดไม้เพิ่มก็ได้นะครับผม ซึ่งตรงนี้เราจะทำเป็นทางลงมาดีไหม อย่างนี้นะครับผม จะได้โอเคกับธรรมชาติหน่อยนะฮะ ปึ๊บทุบไปตรงนี้ เอาถึงตรงนี้ นี่ สวัสดีสไปดี้ yeah โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ผมขอขุดไปดีกว่า นะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค แล้วก็ตรงนี้แปะไว้นิดนึง ปึ้งปึ้ง โอเคครับผม แล้วก็เอาเจ้านี่ แปะตรงนี้ไปเลยนะฮะ ปึ้ง อย่างนี้ก็ได้นะครับผม ต่อไปแล้วก็ปึ๊กตรงนี้ แล้วก็ปึ้งตรงนี้ด้วย นะครับ แล้วต่อไปเราจะทำเป็น fence gate นะครับผม ซึ่ง แถวนี้ที่ผมดูคือมันไม่ค่อยมีวัวมีแต่ไก่ นะครับ งั้นผมจะทำฟาร์มไก่ก่อนแล้วกันเนอะ นะครับผม ซึ่งฟาร์มไก่ที่เราไม่ต้องมีก็คือเราจะไม่ต้องมี seed นะฮะ ซึ่ง seed ผมเอาไปเก็บไว้ไหนบ้างแล้ววะ นี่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 ครับ seed ผม ผมต้องเอา ผมไม่มีอาหารผมเอาอาหารกันแป๊บนึง โอเค ยำยำยำโอเคฮะ ต่อไปก็คือเราไม่ต้องเอา seed นะครับผมไป อ่า ไม่เดี๋ยวเอา seed มาล่อไก่ก่อน โอเค โอเคครับผมเปิดประตูฟาร์มครับ ปึ้ง โอเคครับ ตอนนี้เรามีไก่อยู่ในฟาร์มหนึ่งตัวแล้วนะครับผม ซึ่งเราก็ปิดประตูฟาร์ม โอเค เรียบร้อย นะฮะ หรือว่าเราจะใช้แบบวิธีง่ายกว่านี้เลยก็คือ อ่า สมมติผมมีไก่มันใช่ไหม โอเคฮะ สวัสดีไก่ จะตามฉันมาสิ เยี่ยมมากเดี๋ยวพาไปหาที่ดีๆเนาะ แบบบ้านใหม่ที่แบบสุดสบายแล้วก็ไม่มีใครมากวนใจแล้วน้องนี้ นะครับ โอเค ซึ่งตอนนี้ไก่ก็ค่อยๆปีนขึ้นมาทีละตัวนะครับผม โอเคครับ เรียบร้อยฮะ แค่นี้แหละ นะครับ จากนั้นแล้วผมก็ไปผสมพันธุ์ไก่ตัวสักสองตัวนะ โอเคฮะ แล้วมันก็ผสมพันธุ์กันนะครับผม แค่ตอนนี้ผมมีไก่อยู่แล้วทั้งหมดสี่ตัวนะครับผม ซึ่งผมจะยังไม่ฆ่ามันจนกว่ามันจะแบบ มันจะดีกว่าเดิม ไม่ได้แบบเหมือนของอะไรพวกนี้เยอะกว่าเดิมนะฮะ โอเค ผมเจอไก่แล้ววะ วันนี้มันนี่ไก่ ไก่มานี่มา โอเค เร็วๆๆกระโดดมากระโดดมา นั่นแหละ ขึ้นมา เยี่ยมมากครับผม โอเค ทุบทิ้ง ทุบทิ้ง แล้วก็กระโดดออกไป ปึ๊บ อย่างเงี้ย นะครับ มันก็ easy peasy วิธีพอสมควรเลย นะฮะ เราก็ได้ไก่มาทั้งหมดอยู่หลายตัวแล้วนะครับผม หนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอได้เงิน ไก่ตัวนี้ยังไม่ผสมพันธุ์ อ่า ไก่ ไก่ตัวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวผสมพันธุ์มาแล้วเหรอ อ๋อ นี่ไง ได้ลูกไก่มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวป่ะ ครับผม โอเคฮะ ตอนนี้ เราได้ลูกไก่เพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ จะเป็นเรื่องที่ถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับผม ซึ่งก่อนตัวอยากได้พวกแกะกับวัวมากกว่านะฮะ แต่ว่านี่ผมเจอวัวแล้วแต่มันอยู่ไกลมากเลยเนี่ย โอ้โหผมกินเนื้อแกะสดรอเลย เดี๋ยวผมจะทำการเรียกวัว ดูครับว่ามันจะตามมาถึงบ้านเราหรือเปล่า เพราะว่ามันอยู่ไกลพอสมควรนะครับผมแล้วผมไม่ไม่ยังไม่มี slime ball ไง ที่ผมจะใช้พวกเชือกจูงไปแล้วน้องเนี่ย งั้นมันจะง่ายกว่านะผมคือเราไม่จำเป็นต้องรอวัว แต่ถ้าเกิดเราทำอย่างนี้ก็คือเราไม่ต้องรอวัวนะครับผม ซึ่งตรงนี้มีวัวแค่หนึ่งตัวนะฮะ เราไปนี่ค่อยๆลากนะครับผม ยังไม่ถึงอีกหรอเนี่ย เร็วๆเร็ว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 หน่อยวัว เดินช้าเร็วเร็วเร็ว ฉันรู้นายไม่ได้เป็นม็อบโง่ๆเดินเข้ามาแล้ว นะผม โอเค เร็วอีกเร็วอีกนิดนึงเพื่อนใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเพื่อน นั่นน่ะ นั่นน่ะฟาร์มเราเห็นไหม เร็วหน่อยเพื่อนเร็วหน่อย Come on dude เร็ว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  โอเค ปึ๊บปึ๊บ อ่าต่อตัว มาเลยเพื่อน เพื่อนฮัลโหล นี่นายเลิกสนใจวีแล้วเหรอ โอเคฮะงั้นผมต้องต้องผลักมันแล้วล่ะ โอเคมันตามมาไหมโอเคมันตามมาผม โอเคผมได้วัวเพิ่มหนึ่งตัวแล้วนะฮะ ซึ่งผมอยากได้วัวสองตัวอย่างน้อยนะครับผม แต่ที่ผมอยากได้มากกว่าก็คือผมอยากได้ม้าว่ะ ผมจำเป็นที่จะต้องไปหา เจ้า saddle saddle จะไม่ผิดผมมีอยู่ในบ้านนะ แต่ผมต้อง ตรวจสอบก่อนนะผม ก่อนเลยเลยผมอยากได้อาหารก่อนนี่ไง รู้สึกว่า หนึ่งจุดเก้า เขาจะเอาเจ้านั้นออกแล้วนะครับผมก็คือ not apple นะฮะซึ่งผมสามารถทำได้แค่ apple ธรรมดา นะครับ โอเคผมไปเอามากลับมาบ้านได้ดีกว่านะครับผม ซึ่งวิธีการผสมพันธุ์มาก็คือต้องใช้แอปเปิลทองไม่ก็แครอททองนะครับผมแต่แครอททองมันจะคุ้มกว่าไงเพราะมันใช้แค่เศษทองนะฮะ แต่แอปเปิลทองนี่คือใช้เป็นพวกแอปเปิลทองเลย นะครับผม ซึ่งมันก็อาจจะแบบไม่ค่อยคุ้มนะถ้าเกิดแบบคนคนเล่นอย่างผมเล่นนะตรงนี้ผมก็คิดว่าเฮ้ยมันไม่คุ้มนะเว้ย แล้วนองนี้นะฮะ โอเควิธีการจับม้านะผม เอออ่าปึ๊บคือผมต้องขี่ม้าไปเรื่อยๆนะผมจนกว่ามันจะเชื่อง นะฮะ ซึ่งม้ามันจะมีเวลาเชื่องให้อยู่นะครับผม คือแบบตอนไหนที่เกิดที่มันอยากเชื่องมันก็เชื่องอ่ะ คือขี่ไปเรื่อยๆครับผม ซึ่งเดี๋ยวมันก็จะเชื่องเองนะฮะ แต่ตอนนี้มันยังพยศอยู่นะครับผม ไอ้ม้าไม่พยศจังวะ พยศอีกแล้ว แป๊บนึงนะฮะ อ่าโอ้ยนายยังไม่เชื่องแล้วเนี่ย รีบเชื่องหน่อยดิเพื่อน เดี๋ยวเรารีบๆเชื่องหน่อยรีบๆเชื่องหน่อย มันไม่ได้มีเวลาทั้งวันนะเพื่อน โอเคครับผม มาเชื่องเอา saddle ใส่ครับปุ๊บเอา โอเคฮะ พอมาเชื่องแล้วผมก็สามารถขี่ม้ากลับบ้านดูดูท่าขี่ครับกึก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 แบบม้าเป็นชาวร็อกด้วยนะแบบม้าสั่นหัวกึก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  นะครับผมซึ่งผมก็สามารถเอาม้าขี่กลับบ้านได้แล้ว นะฮะตัวหนึ่งนะครับผม ปึ๊บ โดดดึงโอเคฮะ อันนี้ม้าก็จะอยู่แต่ในคอกนะครับ เย่ แล้วตอนนี้ผมได้ม้ามาตัวนึงแล้วนะครับ โอเคซึ่งตอนนี้จะเป็นตอนคืนอีกแล้วนะครับผม วันหนึ่งในโลกของเกม Minecraft นี่มันผ่านไปเร็วนะ นะฮะ โอเคเดี๋ยว ผมกะว่าผมจะไปเอาม้าอีกสักตัวหนึ่งอะแล้วผมค่อยกลับไปนอนบ้านนะฮะ เอาตัวนี้ดีกว่าเนี่ยเย่โอ้โหพยศอีกแล้ว ทำไมนายพยศบ่อยจังเลยเนี่ย เฮ้ยใจเย็นกันค่อยๆคุยกันนะครับ มีอะไรค่อยพูดค่อยจาก็ได้ไม่จำเป็นต้องพยศหรอก อย่าพยศอีกแล้ว นะครับผม ตอนนี้ม้ามันนั่นผมแล้วนะฮะมันถือว่าผมเป็น friendly มาแล้ว นะผม friendship is magic นะฮะ ซึ่งผมก็จะขี่ม้ากลับบ้านนะครับผม วิธีเดิมเลยนะฮะม้าม้าชาวร็อกอีกแล้ว ม้าโยกหัว ดิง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  นะครับ โอเค ขี่ม้ากลับบ้าน โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ถือว่ามีสัตว์อยู่ในคอกพอสมควรแล้ว นะครับซึ่งผมจะกลับไปตรวจสอบฟาร์มผมก่อนนะฮะแล้วผมก็จะ เข้าเตียงนะครับ ฟาร์มไม่มีอะไรอัปเกรดเพิ่มเติมเลย ซึ่งเพราะฉะนั้นผมก็ขอนอนเตียงเลยแล้วกันนะครับ โอเค ไอ้ผมเพิ่งรู้นะนอนแล้วมันเห็นเท้าด้วย ปกติผมนอนแล้วผมไม่เห็นเท้านะนอนก็คือนอนนะฮะ อันนี้ผมเพิ่งรู้ว่ามันเห็นเท้าได้ด้วย ยอดไปแล้วผม โอเค เดี๋ยวผมว่าผมจะไปจับสัตว์เพิ่มป่ะ นะครับซึ่ง string นี้ผมเนี่ยผมเก็บไว้ก่อนก็ได้นะฮะ string ยังไม่ได้ใช้ตอนนี้นะครับผม โอเคตอนนี้ผมมีไก่อยู่ในคอก วัวมันก็อีกหนึ่งตัวนะผมจะได้แบบว่าทำพวก ฟาร์มวัวอะไรพวกนี้ได้นะครับมันจะดูง่ายกว่าเดิมนะถ้าผมทำฟาร์มวัวได้ นะครับผมซึ่งไก่ตอนนี้ผมมีอยู่ในฟาร์มเนาะ ตามป่าผมก็สามารถฆ่าไก่ทิ้งได้เลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยผมเจอแกะว่ะแกะตัวเอง เพิ่มมันนี่หน่อย ไหนเพื่อนตามมานะตามมานะ เฮ้ยตอนนั้นผมเจอสัตว์อีกตัวนึงว่ะมันเป็นสัตว์ที่มันมีแต่กระดูกครับผม มันคือมันคือ skeleton นั่นแหละฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราค่อยๆลากแกะไปนะฮะ ค่อยๆตามมาเพื่อน จะรู้ว่านะทำได้นะบ๊อบ เร็วหน่อยนะบ๊อบนะ แค่ เดี๋ยวเดี๋ยวบ๊อบเป็นไรนะบ๊อบ โอเคครับผมตอนนี้ผมค่อยๆลากแกะมานะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องรีบนะฮะใน survival นะครับผมเพราะนี่มันไม่ใช่ พี วี พี นะครับที่เลยไม่ต้องรีบทุกอย่างนะครับผม โอเคเราจะค่อยๆ อ่าค่อยๆลากแกะมาที่ฟาร์มกันเนาะ นะฮะซึ่งปึ๊บ โอเคแล้วแกะมันก็นิ่งไปแล้วนะฮะ ต้องใช้วิธีการดันแกะแล้วนะครับผม หรือไม่ก็ต้องรอมัน reload ความหิวสักแป๊บหนึ่งนะฮะ มันก็จะสามารถเชื่อฟังเราเอง นะครับผมแต่ว่าผมอาจจะไม่ต้อง reload ก็ได้นะฮะ จับมันดันผลักเข้าไปเลยโอเคครับผม ปึ๊บโอเคเรียบร้อยนะฮะผมก็จับมันดันผลักเข้าไปเลยนะครับผม เย่ ปึ๊บ อุ้ยเฮ้ยนั่นแหละเป็นฝูงแกะเลยฮะ ซึ่งเดี๋ยวจะลากมาทั้งฝูงเลยดีกว่าเดี๋ยวผมไปทำมันก่อนดีกว่า อ่า dirt แปะไว้ก่อนจะได้แบบลากมาทีเดียวได้หมด นะครับ โอเค ปึ๊บอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ไปหาฝูงแกะตรงนู้น นะผมพร้อมก็ถือวีดไว้นะฮะ พอดีเจ้าแกะ ตัวนั้นน่ะมาเห็นหน่อยโอเคครับ อ๋อตัวนี้ตัวนี้ทำไมเนี่ยยิงยิงครับยิงยิงด้วยนะฮะ โอเคขอเอาวีดออกสักพักหนึ่ง นะครับผมผมจะถือวีดใหม่นะฮะ โอเคตอนนี้ผมยังไม่มีแกะตัวไหนสนใจนะครับผม แกะครับแกะตัวนี้สนใจวีดแล้ว นะผมเลยแกะตัวอื่นมันต้องรอ reload นะครับผมนี่ฮะมันจะ reload แล้วค่อย แบบเหมือนมันจะเลิกสนใจพักหนึ่งตามสัญชาตญาณของพวก แกะหรือเป็นพวกม็อบอะไรพวกนี้นะครับผม หรือเอาภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเลิกเห่อนะฮะแบบ แกะโตแล้วไงแกะไม่เห่อหมอยแล้วแล้วนองนี้นะครับผม แล้วตอนนี้ก็คือแกะเห่อนะแกะเห่อหมอยอยู่ ซึ่งเราเอาต้องเอาแกะเห่อหมอยพวกนี้ไปใส่ฟาร์มหมด นะครับผมเพื่อมันจะได้เลิกเห่อหมอยสักที ครับผมจะค่อยๆลากแกะเห่อหมอยมาใส่ฟาร์มนะฮะ โอเคแกะเห่อหมอยนี่มันเห่อจริงๆนะครับผม มันก็ไม่อยู่ในมันก็ไม่ยอมเข้าไปในฟาร์มนะ โอเคผมต้องดันมาอย่างวิธีแบบ โหดโหดหน่อย นะฮะ โอเค โอเคฮะตัวนี้ก็ต้อง ค่อยๆลากมันเข้ามาในฟาร์มนะครับผม เรียบร้อยฮะ เนี่ยผมก็ลากพวกแกะเข้ามาในฟาร์มหมดแล้วนะครับ ซึ่งอ่า แต่ว่าถ้าผมบอกว่าฟาร์มเราประสบความสำเร็จไหมก็ ผมก็ว่ามันประสบความสำเร็จอยู่นะเพราะว่ามัน สามารถลากแกะได้เดี๋ยวพวกนี้ได้แล้วนะครับ ไปก็ ให้อาหารแกะหน่อย นะครับผมให้มัน ให้มันปิ๊งปังปิ๊งปังกันหน่อย ได้เกิดลูกแกะนะครับแม่ โอเคนะผมสิ่งที่ผมอยากได้คือวัวอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่ง มันไม่ได้อยู่แถวนี้อ่ะ ผมว่าวัวอีกตัวหนึ่งมันต้องอยู่ไกลมากแน่นอนนะครับ มันจะหายากเนาะ เพราะผมไม่น่าไปฆ่าวัวตอนแรกเลย ผมฆ่าวัวเดียวผมฆ่าหมดทั้งป่าเลยครับคือมันก็ไม่เหลือวัวแล้วอะ แกะตอนนี้เราก็ฆ่าได้แล้วนะฮะเพราะว่า เรามีเจ้าแกะพวกนั้นหมดแล้ว นะผมคือผมไม่จำเป็นต้องใช้แกะแล้วไง นะก็คือเดี๋ยวเราค่อยเอาโอ้โหตกตก ค่อยมาสัมผัสทีเดียวเลยก็ได้ นะฮะ ตอนนี้เราฆ่าแกะไปเรื่อยๆเลยนะครับผม yeah โอเค เฮ้ยผมคิดผมรู้แล้วผมจะทำอะไรดีต่อผมคิดว่าผมอยากจะทำ ฟาร์มแบบ พวก พวกฟาร์มอ้อยอะไรพวกนี้ครับผมซึ่งผมเป็นที่ต้องอ่า ปึ๊บมาเอาอ้อยก่อนนะฮะ ก็คือการจะเอาแบบเท่ๆหน่อย แน่ โคตรเท่เลย ซึ่งอ้อยนั้นสามารถไปทำพวกนั้นได้ไงพวก bookshelf ถ้าเกิดเรามีหนังนะครับผม แต่ว่าวัวเรามีแค่ตัวเดียวนะครับซึ่ง เราก็จะไม่สามารถทำหนังวัวได้นะฮะ เข็มได้อ้อยมาพอสมควรหนึ่ง พอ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 ดีอย่างหนึ่งนะครับผม วัวมันน่าจะเอาไอ้เจ้ากรรไกรเล็มขนได้แต่ว่ามันเป็นหนังไงมันไม่ใช่ขนนะแบบถ้าเกิดเล็มก็คือต้อง เล็มหนังมาทั้งหนังเลยนะแบบเหมือนแบบ มันคงทรมานน่าดูเนาะแบบค่อยๆเอากรรไกรไปเล็มหนังมาเล็มน้องเนี่ย นะครับผม โอเคนะฮะซึ่ง เราก็ได้ sugar cane มา ประมาณสิบอันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ ปึ๊บขอฆ่าพวกสัตว์ก่อนนะฮะ เนี่ย มีแรงเดินกลับบ้านแล้วน้องนี้นะครับผม โอเคนะครับผมสิ่งที่ผมทำตรงนี้ก็คือบ่อ sugar cane บ่อบ่อ sugar cane วัดวัดอะไร ไม่ใช่บ่อปลากับไอ้ฟาร์ม sugar cane นะครับผมซึ่งที่ผมเร่ง speed เลยตอนนั้นก็คือผมไม่ได้เปิดไมค์นะฮะคือผมลืมเปิดไมค์ เอาละครับผมผมก็เลยเร่ง speed ไว้นะฮะ น้ำนี่มัน bug หรือไงเนี่ย อ่ะหาย bug แล้วอ่ะ อุดให้มันหาย bug ก็ได้ นะครับผม คือผมลืมเปิดไมค์นะฮะแล้วผมก็แบบไปเร่ง speed แล้วน้องนี่ไง นะครับผม เคตรงนู้นมีอ่า สเกลกับอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเออเราลืมมาโล่มาด้วย อุ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ย สเกลหนึ่งเก้ามันยิงแม่นด้วยนะฮะ คือแบบยิ่งไม่มีโล่นี่ ยิ่งอันตรายมากๆเลย นะครับผม โอเคเราจะค่อยๆปักท็อตไว้อย่างนี้ นะครับ ปึ๊บ แล้วก็กินอ่า เนื้อเขาเรียกว่าเนื้ออะไรเนื้อแกะเนื้อแกะย่างปะ นะผมเนื้อแกะย่างนะครับ แล้วก็กินเนื้อแกะย่างแล้วก็ขยาย อาณาเขตทอดให้ไปถึงฟาร์มสัตว์เรา นะฮะ สวัสดีเพื่อน yeah yeah you mad bro bro yeah you mad แค่ผมจะขยายค่อยๆขยายอาณาเขตท็อต ให้ถึง ฟาร์มสัตว์นะเพราะว่าท็อตมันก็หมดพอดีนะผมไม่ได้ขุด coal มาเยอะนะครับผมเป็นคนไม่เอาถ่าน นะผม โอเคซึ่งผมก็ขยายมาได้ถึง อาณาเขตของฟาร์มสัตว์เราแล้วนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมเอา ท็อตมาปักเพิ่มด้วยนะ ว่าแค่นี้มันคงไม่พอหรอกครับ แต่โคผมหมดวะ โอเคงั้นไม่เป็นไรครับผมงั้นเดี๋ยว part หน้านะผมค่อยมาทำพวก ปรับแต่งอื่นแล้วกันเนาะโอเคครับผมงั้น part นี้จบแล้วผม see you again ครับเก่งครับไป